ซีนะคะ ตอนนี้นะคะมุกตากับแอลก็กลับมาถึงบ้านแล้วค่ะนะคะดีเดย์ยังอยู่ที่นู่นอยู่นะคะ ก็พาน้องกลับมานอนก่อนเนาะนะฝนตกเลยค่ะ ตอนนี้นะคะ <coughs> โอ้ยหนาวแท้นะคะ ตอนนี้น้องมุกตานอนอยู่บนบ้านนะคะ ตกแรงเลยนะคะ ตอนนี้ มืดครึ้มมากเลยค่ะ โอ้ เดี๋ยวเราขึ้นไปหาตัวเล็กกันเลยนะคะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย ไปไหนไม่ได้เลย ขับรถกลับมาก่อนนะคะ เพราะว่าฝนตกเนาะนะคะ อ้าว เป็นไรคะตา ไม่ได้ไปหาแนวกินบ่ <laughs> ไปหามุกตากันเถอะ เฮ้ย จันฟัน เอาตรงนี้เหมือนกัน เอาเจ้าคือนอนได้ทำไมจันฟอนนอนได้ล่ะลูกนอนหน้านอนหน้านะโอ้โห จันฟอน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  เด็กๆนะคะอยู่บ้านนะฝนตกทีไรจันฟอนทำหน้าจะเหงาอีกแล้วอย่าเหงาสิลูก เออ หามุกตากันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะมุกตาเป็นยังไงบ้างนะคะ โอ้ตอนนี้ฝน น่าจะแรงเลยค่ะนะคะ นี่ค่ะจากบนบ้านนะคะ โอ้ จ้าเอ๋ หนาวไหม <laughs> กลับมาถึงนะคะก็ขอนอนก่อนนะคะน้องขอกินนมนอนเนาะนะคะ ดูยิ้มแย้มไปด้วยค่ะฝนก็ตกแรงแรงบ๊ายบาย <laughs> ตอนนี้เราไม่ได้นอนบนเตียงเลยสิค่ะนะคะ ลงมาข้างล่างนะคะ ค่ะนะ ตาหนาวไหม <laughs> หนาวนะคะนอนดูยิ้มแย้มอยู่นะคะ คลิปอาจจะเป็นคลิปสั้นๆเนาะ ค่ะนะคะ ก็ฝนตกอย่างแรงเลยนะคะ แต่น้องยังเปิดพัดลมนะคะ อ้าวน้องให้หนูเปิดพัดลมไหมลูกหนูไม่หนาวเหรอหนาวไหม หนาวอ่ะ กลัวหัวแล้วค่ะนะคะ ก็เป็นบรรยากาศด้านหน้านะคะหน้าบ้านอุ้ยฝนสาดฝนสาด ฝนสาดนะฝนสาด เสียงฝนแรงมากเลยค่ะ ตายแล้วนะ โอ้ ดีนะที่เรากลับบ้านทันนะคะไม่งั้นนะคะน้องมุกตาจะเปียกฝนนะแล้วก็ทำให้ไม่สบายอีกรอบเนาะนะคะ โอ้ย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 นะคะ จ้าเอ๊ะ กลับมามุกตาอีกแล้ว <laughs> บ๊ายบายก่อนเร็วบ๊ายบายแม่ก่อนบ๊ายบายมุกตาขอนอนกลางวันก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ